ดูครับทุกคน ที่ผมขยันนี่ฝนนี่ชอบมาตกครับผมนี่ตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม นี่เหลือ เหลือประมาณนี้ครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ว้าวบรรยากาศนี้สวยงามมากครับ ตอนนี้คือ ฝนตกนะ ที่ขยันนี่ฝนตกนะที่ขี้เกียจนี่ฝนไม่ตกอืม เหลือไม่กี่ต้นเองนะครับผม วันนี้เราจะทำให้เสร็จนะครับผม ถ้าไม่เสร็จเราจะไม่นอน แต่ตอนนี้คือผมต้อง อะไรนะตักไม้แหลมๆอันนี้ให้ ให้เสร็จก่อนนะครับผม ก็เหลือไม่มากแล้วล่ะครับ เหลือกองนี้กองเดียวนะครับ ต่อไปก็พอตัดเสร็จปุ๊บผมต้องไปเสียบไว้ เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมสี่เสาสี่เสานะครับผม ฝั่งนี้ก็หน้าที่ของนันนะครับผมต่อท่อประปาให้เสร็จภายในวันนี้ ฝนตกอีกแล้วครับ อืม เพื่ออะไรเก็บ Let's go ฝนตกแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับ กลับกันเถอะ ฝนตกหนักมากแล้วครับ มีอะไรให้กินบ้างครับ อืม ผมก็จุเล่นหรือที่เออ อ๋อมีมะม่วงให้กินนะ
แมงเม่า
แมงเม่า นะด้มนะ นี่ นี่คือมะม่วงเนาะ มื้อเที่ยงมีอะไรให้กินครับ อืม อ๋อมีปีกไก่ด้วยครับ มีทุเรียนด้วยครับ เมนูนี้อร่อยจริงๆครับตอนนี้ก็ ผมก็แบบทำ แหลมๆเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะเบะลงไปข้างล่าง <laughs> เบะลงไปข้างล่างนะครับผมแล้วก็ไปเสียบ เสียบเสียบแล้วก็ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกปลูกนะฮะ อือหือ โอ้โหทำไมมันยากจัง โอเคลงไปแบบนี้แหละครับ ไปไปกันเลยครับผม โอ้คุณนานลงมา คุณนานลงมานี่แล้วครับ นายเราไปยี่เหรอ ลงมานานหรือยัง
ไปจ่ายคนกว่า
<laughs> นี่ ต่อไปผมจะ เสียบนะครับผม
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง
ต้องเสียบลึกๆกว่านี้นะครับผมอันนี้คือแค่ โอเคประมาณนี้แหละ โหมืออาชีพมาก อือหือเป๊ะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมผมก็จะเสียบเสียบให้มัน มันลึกๆนะฮะ เพื่อที่มันจะไม่โยกเยกนะครับ
เขาดูเขาดูชอบเสียงลึกไหม
ฝนตกแบบนี้นะก็ <coughs> ก็ดีนะครับผมที่ฝนตกเมื่อกี้นะ ดินมันจะไม่แข็ง ดินมันจะอ่อนๆนะครับ โอ้ โหนี่ตัวเยอะ โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่งไป ไปดูชัยนันปลูก นี่ชัยนันก็ปลูกแล้วนะครับผม นี่ สองคนมีหน้าที่จะ
ยังเธอยังจำถ้อยคำของอา
จะมีหน้าที่แบบนี้ อืม ขี้โมงแล้วขี้โมแล้ว
ได้ป่ะได้ป่ะ
สองคนนี้จะมีหน้าที่ ปลูกนะครับ แล้วก็ ก้างแสลม อืมหน้าที่ของผมก็จะเสียบเสียบแบบนั้นนะครับผม โอ้โหยังเหลืออีก
เป็นหน้าที่ที่จอพาดูถนัดมากครับ
กว้าง ต้องเก็บมือหน่อยนะครับ
ชอบใช้แรงครับ
อืม
ใช้แรงแล้วก็แทง
อืม
โดนนั้นดี
อืม
แทงจริงครับมันมันมันต้องคนชำนาญนะครับ
อืม
ถ้าคนไม่ชำนาญทำไม่เป็นนะครับมันจะเจ็บมือครับ
เจ็บมือใช่ครับ นี่ข้างบนโอ้อยู่ไกลมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห ยังเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผม อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับผม อากาศดีจังเลย นี่ คุณบุญเลิกกับ คุณนัน ทำต่อไป เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานของผมแล้วนี่ งานของผมคือต้อง เสียบเสียบเสียบนะครับผม เสียบไว้รอนะครับผมยังเหลือยี่สิบกว่าต้นสบายสบายครับ นอนนั้นเนาะ
ไว้ตี
สบายสบายครับ ไป อ่ะ ดินเข้าตา เอ๊ ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วนะครับผม คุณนัน เปลี่ยนไปเสียบแทนนะครับผม โอ้นันบอกว่าไม่ไหวครับ ผมเลยต้องมาแทนนะครับผม ตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม พรุ่งนี้มีงานต่อไหมนัน มีอ้าวอีกแล้ว
นี่ไปกินหมูกระทะ
พรุ่งนี้กินหมูโอ้อยากกินหมูกระทะแล้วครับ
นี่ไปกินหมูกระทะ
เรื่องกินนี่ เรื่องกินนี่อันดับหนึ่งครับ แต่เรื่องทำนี่ผมบอกเลยว่ายอมครับ ว้าสู้เดือดแต่
สมกับเป็นลูกเขยแม่
แรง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  อยู่เลยเลย นั่นบอกว่าต้องขุดลึกๆนะครับ
มาเจอ วันนี้ถ้าเราเลยฮะก็บุญเจอ
มาเลย ตอนนี้คือ นางบุเลิก <laughs> นางบุเลิก เป็นคนปลูกนะ โอ้วันนี้นึง มันคานมากเลยครับ เสร็จงานนี้ผมว่า ต้องมีงานต่อแน่นอนครับผมไม่ใช่ว่าเสร็จแค่นี้แล้วก็พอแค่นี้ครับ มันต้องมีต่อแน่นอน <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้นี่น่าจะเสร็จข้ามหน่อยเนาะนั่นเนาะ ข้ามทุกวันอะ พอไปถึงนี่สลบเลย ก็จะประมาณนี้ครับผม กำปลูกอะโวคาโดบนดอยนะครับ <laughs> นั่นไปเรียนสูตรมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไปได้สูตรมาจากไหน
ไม่มี
ไม่มีอ๋อที่นี่ตัวเอง
ก็ปลูกในดินมันก็คงปลูกกันได้หรือมั้ง
บุเลิกเร็วๆฮะ ชัดตลอดเลยบุเลิกเนี่ย เร็วๆเร็วๆมันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว รีบมือหน่อย
พอแล้ว
จัดไป เร็ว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 นานนี่ชอบช้าช้าครับ
เก็บสมบูรณ์ โอ้
นั่นเหลือกี่ต้น สองต้น สองต้นนะครับหนึ่งสอง
ก็แต่ว่า
สามสามต้น
หนึ่งสองสามสี่
เหลือแค่อ๋อเหลือแค่สี่ต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดต้น
ไม่ใช่ไอหลุมที่ยังไม่เสียบอ่ะ
หนึ่ง
สามสี่
สองสามสี่ต้น
โอ้เย่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่สี่ต้นครับผม นะสู้ๆครับผม บอกตัวเอง วันนี้ก็จะพอประมาณนี้ครับผมเพราะว่า ถ้าถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราทำงานไม่ทันนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนด่าเดี๋ยวจะมีคนบ่น วิธีใส่ปุ๋ยแบบถูกต้องนะครับผมดูครับ ต้องใส่อย่างนี้ อืม <laughs> อะไร ต้องใส่แบบนี้ นี่ครับผมดูดีๆครับอืมต้องใส่แบบนี้มันจะได้กระจายนะครับผม ต้นมันจะได้แบบ รากมันจะได้สวยๆมันจะได้แตกรากแบบสวยๆนะครับผม ดูดีๆนะครับผม อืม ต้องใส่แบบนี้ครับผม
ดู
หืม
สามไม่จ๋าเลยนี่ก็ก็
อ่ะ อาทิตย์อะไรตอนที่ อาทิตย์อะไรตอนนี้ นี่ตอนนี้คือผมจะปิดฉากต้นสุดท้ายนะครับผม นี่เวลานั้นเวลาเขาปิดเวลาเขาใส่ปุ๋ยอะต้องใส่แบบนี้ ไม่ใช่ว่าใส่อย่างนี้เออต้องใส่อย่างนี้ครับ นี่ ดูตัวอย่างครับ นี่ต้องใส่แบบนี้
พ่อ พ่อเป็นคนสอน
<laughs> ต้องใส่แบบนี้คือ
เราเล่นนะครับเราเล่นนะ
นี่ต้องใส่แบบนี้จริงๆเพราะว่าถ้าถ้าเราใส่แบบนี้มันจะกองไว้กองเดียวนะถ้าเราใส่แบบนี้มันจะ ปุ๋ยมันจะกระเด็นไปทั่วหลุมนะฮะ <laughs> ใช่ไหมไหนลองใส่ดิ
จะเล่นได้ไหม
โอเค ผมจะใส่ใส่หมดเลยเนาะ ต้นต้นสุดท้ายเราจะใส่หมดเลยนะครับผม ต้นนี้นี่พิเศษหน่อยนะครับ นี่ โอ้โหมันก็ มันมืดเลยนะฮะวันนี้ มันปกติมันก็มืดทุกวันเลยเนาะนั่นเนาะ แต่วันนี้นี่ เสร็จ
รวมบักเนาลีหรอ นาลีไม่กันเนาะ ก็เออก็ก็
วันนี้คือแบบทำจนเสร็จนะครับผมดูดีๆครับผมนี่
นี่ก็เจ๊ เดี๋ยวเรา
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะนะเนาะ
อืม
เป็นรู้สึกยังไงครับผมกับวันสุดท้ายวันนี้ครับผม
ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จพรุ่งนี้ไม่มีงานแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> มีโอเคดูกันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรนะครับผม
รู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจ
ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดตามช่องจวาด้วยนะครับ
กดไลค์กดตาม <laughs> ดีมาก โอเค
กดไลค์กดตามไงให้จะตกอ่ะ กดไลค์กดติดตาม ช่องจวาดูนะครับ
ครับผม
ก็คนละแชร์สองแชร์ครับ
ก็ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็คอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับผม วันนี้สวัสดีครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผม จะมีคลิปใหม่ให้ลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าบางวันก็ เอาแต่ทำงานเลยแบบไม่ได้ถ่ายนะครับผมแต่วันนี้ผมตัดสินใจว่าจะถ่ายให้ก่อน
เฮ้ยอย่าโม้เลยอย่าโม้เลย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เธอลืมอะไร เธอบอกว่ายังไม่เสร็จ
โจซูโร่อะว้า
นี่ไง
ฮะ
โหลืมจนได้นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือผมต้องใส่อีกนะครับผม ต้องใส่บ้านให้เขาด้วยนะครับผมต้องใส่บ้านให้ต้นไม้ด้วย อืม โอ้โห ลืมเลยนะลืมเลยนะไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้ถุงมือมาแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณไม่ได้ที่ส่งถุงมือมาครับแต่ว่าดูไม่ใส่ครับ
โอ้ไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่ทำงานในวันนี้
แต่ว่าดูนี่มือเขาแบบ ใส่ชินนะครับ ชินแบบนี้
เฮ้ยลงลงอีกหน่อยมันไม่ตรงเนี่ย มันไม่สวย อ่าโอ้ต้องบอกตลอดเลย อืม ก็ จะมัด ประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่างที่ผมบอกนะครับ คนละนิดคนละหน่อย คนละแชร์คนละคอมเมนต์คนละไลค์นะครับผม <coughs> โอ้โหวันนี้นี่
อะโวคาโด ทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับ แต่ปลูกนานมากเลยใช้เวลาที่นาน นานกว่าที่คิดเยอะนะ แต่เราขี้เกียจปลูกนี่แหละปลูกแค่เช้าเย็นอ่ะ ไม่ได้ปลูกทั้งวัน
ถูก
ถ้าฝนตกก็เป็นเป็นนั่งเล่นเนี่ยได้ปะ
<laughs> บางวันนะครับ ตอนขยันนี่ฝนไม่ตกนะ <laughs> ตอนขยันเมื่อไหร่นี่ฝนตกทุกทีอะ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ต้องไปตัด ไปตัดไม้เจ็ดสิบกว่าอันครับ ไม้ไม่เล็กๆเป็นเสาหลักให้กับต้นไม้
เจ็ดสิบ โอ้โห ทำงานต่อเนื่องครับช่วงนี้ครับ ทำงานวนไปนะครับผม ก็
เนี่ยไม่ต้องด้วย
<coughs> ไปทำเยอะ
ก็มีด้วย
ได้บ้าละ ได้บ้าละได้บ้าละดูเอาต่อดูดูบ้า
มันน้ำไม่กินดูดิ
ฮะ
น้ำไม่น้ำไม่เจอหรอน้ำถอยมาไว้
อืม อืมใส่ทันที เฮ้ย นี่นี่เฮ้ย ท่านผู้ชม คืนนี้ ผมจะให้นันร้องเพลงให้ฟังนะครับผมแต่ผมคงไม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะ
ลิขสิทธิ์อะไรไป เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ต้องยังไม่เสร็จดีเสร็จปูเสร็จแล้ว
โอเค สำหรับวันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่บ้านของอะโวคาโดครับผม
มือ มือเหี่ยวหมดเลย
อือหือดูของผมว่าวันนี้ผมได้แผลหนึ่งแผลนะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ คนทำงานก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าทำไมผมหน้าตาดำจังเลยไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าคนคนดอยนี่มันดำอยู่แล้ว เนาะ ก็จะประมาณนั้นครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบแล้วครับ
สวัสดีครับ